บริโภคแต่พอดี มีรายงานหะดีษจากท่านอันมิกดาม บินมดีการิบ รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวาสลัมกล่าวว่า ไม่มีภาชนะใดที่มนุษย์จะเติมเต็มสิ่งไม่ดีลงไปได้มากไปกว่าท้องของเขา เป็นการเพียงพอสำหรับลูกหลานอาดัมแล้ว ที่เขาจะบริโภคอาหารแต่น้อยให้พอพยุงร่างกายได้ แต่ถ้าหากว่าจำเป็นต้องบริโภคมากกว่านั้น ก็ให้แบ่ง1/3สำหรับอาหาร 1/3สำหรับเครื่องดื่ม และอีก1/3สำหรับลมหายใจ บันทึกโดยอัติตมีซีในหนังสือสุนันของท่าน หมายเลขหะดีษ 2380 มีรายงานจากอบีมูซา รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวาสลัมกล่าวว่า ผู้ศรัทธาบริโภคอาหารหนึ่งกระเพาะ ส่วนผู้ปฏิเสธศรัทธานั้น บริโภคอาหาร7กระเพาะ บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 5393 และมุสลิมหมายเลข 2062 มีรายงานจากยาบิดบิน อับดินละ รอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวาสลัมกล่าวว่า อาหารสำหรับหนึ่งคนเพียงพอสำหรับสองคน อาหารสำหรับสองคนเพียงพอสำหรับสี่คน และอาหารสำหรับสี่คนเพียงพอสำหรับ8คน บันทึกโดยอันบุคอรีหมายเลข 5393 และมุสลิมหมายเลข 2059 มีรายงานจากอิบนูอุมัตรอดิยัลลอฮูอันฮูเล่าว่า ชายคนหนึ่งเรอขณะที่เขาอยู่กับท่านนบีซอลลัลลอฮุอะลัยฮิวาสลัม ท่านจึงกล่าวว่า จงเก็บซ่อนการเรอของท่านให้ห่างจากพวกเรา ผู้ที่อิ่มที่สุดในดุนยานั้น คือผู้ที่หิวโหยยาวนานที่สุดในวันกียามะ บันทึกโดยอัติตมีซีหมายเลข 2478 จากอัลกุรอานซูเราะห์อันอารอฟ อายะที่ 31 อัลเลาะห์ตรัสไว้ความว่า ลูกหลานอาดัมเอ๋ย จงยึดไว้ซึ่งเครื่องประดับกายของพวกเจ้าณทุกมัสยิด และจงกิน และจงดื่ม และจงอย่าฟุ่มเฟือย แท้จริงพระองค์ไม่ชอบบรรดาผู้ฟุ่มเฟือย